โรคภูมิแพ้กับการนอนดึก คนไข้ที่เป็นโรคภูมิแพ้นั้น ส่วนใหญ่มีสาเหตุมาจากการนอนดึกอย่างต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน ซึ่งส่งผลให้ภูมิต้านทานของร่างกายลดต่ำลง มีอาการท้องผูกเป็นประจำ และมีของเสียตกค้างในระดับเซลล์ที่สูงมาก ซึ่งสะสมมาจากการบริโภคอาหารของเสียเหล่านี้ และเป็นอาหารของเชื้อโรค และเกิดอาการแพ้ง่ายต่อสารเคมี รวมถึงความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่เกิดขึ้น คำแนะนำสำหรับคนไข้ที่เป็นโรคภูมิแพ้ คือ 1. ดื่มน้ำผักปั่นวันละ 15-20 แก้ว 2. ห้ามนอนดึกไม่เกิน 3 ทุ่ม 4. ควบคุมอารมณ์ไม่เครียด ทำสมาธิ 5. ขับถ่ายให้ได้ก่อน 7 โมง และออกกำลังตอนเช้าเวลาตี 5 ถึงตี 5:30 ทุกวัน 6. ควบคุมอาหารตามภาพ ซึ่งถ้าปฏิบัติตามนี้ ระยะแรกอาจมีอาการปวดทั้งตัวสักระยะหนึ่ง ประมาณ 7-10 วัน แล้วจะค่อยๆหายปวด ส่วนอาการภูมิแพ้จะดีขึ้นโดยลำดับ ท่านสามารถติดตามความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ จากช่อง YouTube Thaivivang ท่านสามารถกดกระดิ่ง และกดติดตามช่องของไทยวีวังไว้นะคะ ถ้ามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ก็จะมีการแจ้งเตือนไปที่ท่าน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ